สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ กำลังจะหมดช่วงเดือนเมษายนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบอกพี่ๆทุกท่านสำหรับภายในคลิปนี้มาอัปเดตตัวรถเพลาลอยให้ได้รับชมกันว่าตอนนี้มีคันไหนบ้าง เหลือคันไหนบ้าง ตัวรถเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ตัวรถปีอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของตัวเลือกที่มันหลากหลายเนี่ยอันเชื่อว่าทุกๆท่านต้องมีคันใดคันหนึ่งที่จอดอยู่ภายในร้านเราถูกใจแน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นในช่วงวันหยุดวันเสาร์พอดีนะฮะ อันนี้ก็คือเราเลียวเลยนะฮะสดๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลูกค้ารับรถแคปหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมีลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์แล้วก็เซ็นเอกสารตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ วันเสาร์ไม่เหงาอยู่แล้วครับแน่นอนสำหรับคันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Isuzu Dmax สามพัน พารานุภาพพลิกโลก เป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย ทำจากร้าน ซี เอ็ม Racing เชียงใหม่ คันนี้แม็กคู่หน้ามีแล้ว ล้อหลังเป็นตัวแม็กกระทะ สิบห้า ลาย ที อี ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี ยี่สิบสอง เพลาลอย ที ซี พี วาย ตัวคอกแซมเลดดามบนดามล่าง รถปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่น โล ราคาสัปดาห์นี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนลงเล่มให้ครับ มีใบวิศวะรองรับให้ ถ้าเกิดภายในเดือนเมษายนนี้ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการหมดทุกอย่าง ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีเงินกลับบ้านคันละ ห้าพัน สุดคุ้มอยู่แล้วแน่นอน เรามาดูคันที่สองกันต่อนะครับสำหรับคันถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Toyota Hilux REVO สองจุดแปด J Plus รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ใช่เป็นตัวโฉมแท้ แต่ว่ามันเป็นตัวโมเดลรถเหมือนลูกตกท่อออกมาอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นตัวการผลิตปี สองพันยี่สิบ และก็จด ยี่สิบ เลยนะครับ แต่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไหนๆก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ไปแล้ว เราก็แปลงใส่เป็นตัวหน้าปี สองพันยี่สิบ ให้เลยแล้วกันนะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเพลาลอย ที ซี พี วาย ช่วงล่างสวย เซ็ตทุกอย่างมาอย่างดีทั้งหมดนะฮะ ต่อเนื่องมาจากตัวคันแรกก็เหมือนเดิมนะครับ มีจดใส่ข้อให้ มีจดลงใบวิศวะไว้ให้นะครับ ส่วนสำหรับตัวราคาเนี่ย คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในแบรนด์ค่ายโตโยต้านะครับ และก็คันที่สามครับ คราวนี้เราลด ซี ซี ลงมาบ้าง ก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ อันนี้จะเป็นตัวแท้ สองจุดสี่ Entry นะครับ เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้จะเป็นตัวเพา L เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย สองจุดสี่ เนี่ยถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านดูไว้ทั้งเป็นตัวเพลาเดิมด้วยแล้วก็ดูเป็นตัวเพลาลอยด้วยมันสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้ในหลายๆอย่างอาทิอย่างเช่นเปลี่ยนจากตัวคอกใส่เป็นตู้ นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแม็กมีแล้วนะครับหลังกระทะพาแล้วก็คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่กระทะกึ่งรูสวยนะครับขอบ สิบห้า แล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ถ้าเกิดตัวคอกเดิมติดมากับตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยสูงมากนะครับเป็นตัวคอกเตี้ยกว่าหลังอื่นๆทั่วไปแต่ถ้าเกิดต้องการเป็นตัวคอกหลังอื่นอันนี้คุณลูกค้าก็มาเลือกกันอีกทีก็แล้วกันนะครับส่วนตัวราคา สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยมากครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะเราไล่มาดูในส่วนของ ทางด้านหลังกันบ้างนะครับ มันจะมีตัวแอบไว้อยู่อีกคันหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวรอใส่แม็กในช่วงของ เย็นวันนี้อีกทีหนึ่ง สองจุดแปด ตัวแท้ครับ Entry รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวสีเทา silver แน่นอนครับอีกหนึ่งอย่างเนี่ยลืมมีการบอกกับคุณลูกค้าไปเลยนั่นคือตัวแท้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆอาทิอย่างเช่น REVO ก็จะมี ห้า ปีกับ หนึ่งแสนโล แล้วก็มี warranty ร้านให้ด้วย หก เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น โลคันนี้จะเป็นตัวเพลา L นะฮะรอยเชื่อมใหญ่ตัวแหนบ สิบหก มิลมีแม็กบรรทุกขอบ สิบห้า ลาย อาร์ อี สามสิบ นี่ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่สวยมาก สีนี้นะฮะน่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดใครดูเป็นตัวช่วงล่างแบบแน่นๆไว้สักนิดนึงแหนบอาจจะไม่เยอะมากแต่ช่วงล่างแน่นอันแนะนำเป็นคันนี้และเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยตัวราคา สองจุดแปด เนี่ยนะฮะที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เนียนกริบครับรถไม่ช้ำรถไม่โทรมบอดี้เดิมโรงงาน และก็พร้อมใช้งานในอีกหนึ่งคันแน่นอนนะครับจดทะเบียนลงเล่มให้ครับมีใบวิศวะรองรับให้มีฟรีค่าจัดค่าโอนมีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มมีฟรีค่าจดลงใบวิศวะมีน้ำมันเต็มถังมีเงินกลับบ้านให้ ห้าพัน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ในช่วงเดือนสี่หรือว่าหน้าร้อนนี้โคตรคุ้มใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราย้อนขึ้นไปอีกแถวหนึ่งในส่วนของ อีซู นะฮะเราดูตัวพารานุภาพพลิกโลกไปแล้วนะฮะสำหรับคันแรกคราวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองก่อนเปลี่ยนโฉมใหม่ก็คือจะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับหรือว่าตัวคันที่ใส่เป็นตัวกระบองข้างคันนี้มาให้นะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยเครื่อง สามพัน ตัว S ครับสีขาวเดิมโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนแชสซีสวยบอดี้เดิมกระบะสวยกระบะเดิมดามบนดามล่างทุกอย่างคือครบในเรื่องตัวการบรรทุกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยตัวรถปี สิบเก้า เราตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จะเป็น สามพัน ตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย นะครับล้อกระทะ สิบห้า ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างคือเบิกให้ใหม่หมดแล้ว แม็กคู่หน้าแล้วก็ตัวยางจัดทรงตัวรถ ทุกอย่างคือทำให้เพียบพร้อมหมดแล้วครับ เพราะนั้นตรงนี้ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่พร้อมใช้งานทันทีนะครับ คราวนี้เนี่ยเราขยับขึ้นมาเป็นตัว สองจุดแปด กันบ้างครับ รีโวส่วนใหญ่เนี่ยจะครองที่ร้านเราค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็มีให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกกันหลายคัน และก็หลายสีด้วยนะครับ สองจุดแปด คันนี้ครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่น โล ราคาสำหรับคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน warranty ศูนย์เหลือเต็มๆ ห้า ปี หนึ่งแสน โล warranty ร้านมีให้ รถเดิมๆ แห้งๆ ไม่แช้เช็คประวัติศูนย์ได้ คันนี้เป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย ครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่จัดทรงมาสวยมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอก ไม่ว่าจะเป็นแม็กคู่หน้า ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลย บางคนอาจจะชอบเป็น ที อี หยอดแดง บางคนอาจจะชอบเป็น อาร์ อี อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวล้อเวล ตรงนี้ก็สามารถมาเลือกเพิ่มเติมได้ หรืออยากจะเปลี่ยนจากตัวคอกหลังนู้นหลังนั้นหลังนี้ ใครมาก่อน มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน หรือถ้าเกิดในการตัดจบเลยฮะ ใส่ตู้แทนครบอีกหนึ่งคันนะครับ ต่อไปฮะเป็นตัว สองจุดแปด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน สีขาว สวยสลด สีขาวสวยจรดทั่วทั้งคัน ราคา หกสองเก้า นะครับ คันนี้เนี่ยทำจากร้านชื่อดัง สำหรับโซนใต้เลยครับ ทำจากร้านช่างกลชุมพร น็อตล้อใหญ่ เสื้อเพลาสวย ช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้จัดทรงมาดีแล้วทั้งหมด คอกแซมเลดดามบนดามล่าง ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง แม็กคู่หน้าเราใส่กับลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัว สองจุดแปด เนี่ย หรือว่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ หรือจะเป็น สามพัน เองก็ดี ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ ในหลายๆคัน ไม่ว่าคันใดคันหนึ่งนะตอนนี้คงต้องมีถูกใจสำหรับพี่ๆทุกท่านกันบ้างแหละ แต่ถ้าเกิดชอบอยากสอบถามรายละเอียดในการออกรถโดยแบบเบื้องต้น เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเป็นแคปเพลาลอยกันบ้าง เดี๋ยวจะหาว่าแคปเพลาลอยไม่มีบ้างหรอ หรือว่าอย่างตัวรุ่นรองลงมากว่านี้ไม่มีบ้างหรอ มีแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าปฏิพัทธ์นะฮะ ก็ต้องจบภายในร้านเดียวนะครับ สำหรับตัวแคปเนี่ยเราจะมีเป็น สองจุดสี่ สีเทา คันนี้จะเป็นตัวเพลาสร้าง นะครับ เพลาสร้างเฟืองท้ายเดิมครับ แหนบ สิบหก มิล ดามบนดามล่าง คอกแซมเลดนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบแปด แต่คือทุกอย่างครบเหมือนกันนะ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว E นะฮะ การไล่ระดับตัวเกรดรุ่นย่อยก็จะมีเป็น J Plus ตัว E นะครับ เพราะนั้นตรงนี้คือเป็นตัวรองท็อป ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่สำหรับตัวเกียร์ยังเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นแบบ ห้า speed อยู่ แต่มี Eco Mode กับ Power Mode นะครับหนึ่งคันนะฮะสำหรับตัวแคปและได้ถึงขนาดนี้ มีการแปลงหน้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ให้กับผู้ลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน มีจดทะเบียนลงเล่มให้ครับ มีใบวิศวะรองรับให้ ฟรีค่าแจกค่าโอน ฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่ม ฟรีค่าใบวิศวะ มีน้ำมันเต็มถัง มีเงินกลับบ้านให้ ห้าพัน บาท คราวนี้สัดส่วนของตัวราคาแคปปี สิบแปด คันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัวแคปนี่ก็ถือว่าเป็นตัวรถอีกประเภทหนึ่งที่เป็นตัวงานหลายหน้านะครับ เพราะว่าเราจะวิ่งอย่างพวกแบบ Kerry ดี เอช แอล หรือว่าตัวโลจิสติกทั่วไปก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัวรถคอกแบบเต็ม full แบบนี้เลย ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าในเรื่องของตัวน้ำหนักคือเราไม่ต้องไปห่วงหรือว่าไปกังวลอะไรกับมันมากมาย สามารถใช้งานได้ในระยะยาวสบายๆและเป็นตัวรถบ้านได้ด้วยนะครับ นี่คือในส่วนหนึ่งนะฮะ เพลาลอยส่วนใหญ่เรามีค่อนข้างที่จะครบ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัว แคปก็ตาม เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ๆทุกท่านครับ ขอให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในการตัดสินใจในการเลือกรถนะตรงนี้ ปีใหม่สภาพสวยราคาย่อมเยาอุปกรณ์ครบ โปรโมชั่นดี ต้อนรับเมษายนนะ มอบให้สำหรับในฤดูร้อนนี้ หรือว่าปีเสือไฟนี้สำหรับในแต่ละคันเนี่ย ใครอยากดูรายละเอียดพิเศษในส่วนของตัวรถตามจุดตรงไหนก็ตาม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิม และก็จะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ หรือว่า inbox กันเข้าไปในเพจปฏิพัทธ์ออโต้ เพราะว่าในแต่ละคันที่เราได้มีการไล่ดูกันมานะตรงนี้อ่านได้มีการทำคลิปลง YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้รายละเอียดครบถ้วน ตัดสินใจในการเลือกรถได้ง่ายแน่นอน ถ้าเกิดสับบางท่านไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้าน หรือว่าไม่ส่งมาเดินทางมาจากไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ เรามีบริการส่งรถยนต์นอกสถานที่ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่บ้านก็ออกเพลาลอยได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา กดไลค์ กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ